สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรภัสสร อินทรพิทักษ์ ชื่อเล่นข้าวฟ่างค่ะ ปัจจุบัน หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1 สายการเรียน Mini English Program ของโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี หนูก็เป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาคนหนึ่งที่ต้องปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน ระเบียบวินัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการแต่งกายให้ถูกระเบียบของโรงเรียน และมาโรงเรียนให้ตรงต่อเวลา จากผลการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสภานักเรียนปีการศึกษา 2565 หนูได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียน และได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มนักเรียนจิตอาสา ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆ โดยจะรับและพาน้องๆ ชั้นอนุบาลไปส่งที่ห้องเรียนในเวลาตอนเช้าของทุกวัน ภาวะการเป็นผู้นำของหนู คือการเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน เช่น การทำกิจกรรมหน้าเสาธง การนำสวดมนต์ในทุกเช้า ความภาคภูมิใจของหนูคือการได้รับคัดเลือกจากครูผู้สอนวิชาภาษาต่างประเทศ ไปประกวดทักษะวิชาการ การแข่งละครสั้นภาษาอังกฤษ สกิท การแข่งขันทักษะวิชาการ Open House 2020 รางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศ ระดับภาคกลาง และงานแข่งขันทักษะวิชาการภาษาอังกฤษจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
Oh, where is you heading? We are looking for
นอกจากนี้หนูยังได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนอ่านบทร้อยกรองในวันสุนทรภู่ ปีการศึกษา 2565 และให้สัมภาษณ์ข้อมูลด้านนักเรียนกับคณะถ่ายทำวิดีโอโครงการประกันคุณภาพการศึกษาระดับห้องเรียน กิจกรรมจินตคณิต คิดเลขเร็ว เป็นของสถาบัน PAMA Thailand ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ท้าทายและแปลกใหม่ กิจกรรมที่ทำให้หนูมีความมุ่งมั่น และพยายามที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเองในการคิดเลขและหาคำตอบได้รวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำที่สุด หนูสามารถคิดและจดจำหลักการของตนเองได้ดี และเมื่อมีการแข่งขัน หนูจึงได้เข้าร่วมกิจกรรมของทางโรงเรียน และได้เป็นตัวแทนไปแข่งจินตคณิตที่กรุงเทพมหานคร หนูมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชา 5 กลุ่มสาระหลัก มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด เพราะหนูได้รับโอกาส องค์ความรู้ ประสบการณ์จากโรงเรียนในการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านต่างๆ อย่างรอบด้าน จึงส่งผลให้หนูผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นอกจากนี้หนูยังช่วยดูแลความสะอาดบริเวณต่างๆ ของโรงเรียน โดยการชักชวนให้เพื่อนๆ ไปช่วยกันเก็บขยะบริเวณโรงอาหาร และปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้นำรับผิดชอบงานและกิจกรรมต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียน ดูแลสอดส่อง และบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในโรงเรียน ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า อีกหนึ่งกิจกรรมที่หนูชอบทำมากที่สุดเลยก็คือการร้องเพลงค่ะ จึงได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดการร้องเพลง โครงการ Academic Skill Competitions นอกจากนี้หนูยังปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยและศิลปวัฒนธรรมไทย สามารถนำภูมิปัญญาไทย มาปรับใช้ให้เหมาะสมสอดคล้องกับการดำเนินวิถีชีวิตประจำวัน และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ผู้อื่น เช่น ผู้น้อยต้องมีความเคารพผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นธรรมเนียมการปฏิบัติที่ดีงามของคนไทย และได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในสถานศึกษา ที่แสดงออกถึงการปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียม เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมไหว้ครู รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อาทิ กิจกรรมแห่เทียนวันเข้าพรรษา หนูอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม คุ้มค่า รู้จักการถนอมรักษา
เป็นแกนนำรณรงค์และดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะในโรงเรียน โดยการนำถุงนมโรงเรียนที่มีจำนวนมากในแต่ละวันมารียูส โดยให้น้องๆ นักเรียนแต่ละสายชั้น จัดทำสิ่งประดิษฐ์ที่ทำมาจากถุงนมค่ะ
หนูมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตามวัย สภาพร่างกายทั่วไปสะอาดและสมบูรณ์ มีหน้าตาสดใสและร่าเริงเบิกบานอยู่เสมอ มีพฤติกรรมและบุคลิกภาพที่ดีเหมาะสม ใช้วาจาสุภาพ กิริยาเรียบร้อย ร่าเริงแจ่มใส ออกกำลังกาย หรือเข้าร่วมกิจกรรมออกกำลังกายเป็นประจำ อธิบายและให้คำแนะนำวิธีการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงได้อย่างมั่นใจและถูกต้อง รณรงค์เผยแพร่การดูแลสุขภาพให้ผู้อื่นปฏิบัติตามได้เหมาะสม เมื่อกลับจากโรงเรียนในทุกๆเย็น หนูจะช่วยคุณพ่อและคุณแม่ทำงานบ้านต่างๆในบ้าน และทำการบ้านของตนเองให้เสร็จเรียบร้อยทุกครั้ง เพื่อเป็นการฝึกความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศ กิจกรรมการแสดงละครสั้นภาษาอังกฤษสกิท การแข่งขันทักษะวิชาการ Open House 2020 ระดับภาคกลาง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแสดงละครสั้นภาษาอังกฤษสกิท ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 งานแข่งขันทักษะวิชาการภาษาอังกฤษ จังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2563
ได้รับเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าเป็นเยาวชนดีเด่นด้านการเรียนและมีความประพฤติดี จากเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภานักเรียนของโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี ปีการศึกษา 2565 ผ่านการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รอบโควต้าพิเศษ โครงการวิทยาศาสตร์พลังศิษย์ ณ โรงเรียนวิสุทธรังสี จังหวัดกาญจนบุรี
ผ่านการสอบคัดเลือกนักเรียนเพื่อเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ปีการศึกษา 2566 ผ่านการสอบคัดเลือกนักเรียนเพื่อเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ปีการศึกษา 2566 ค่ะ
หนูคงมีวันนี้ไม่ได้ หากไม่มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนทุกๆกิจกรรม ซึ่งก็คือท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คุณครูทุกท่าน เพื่อนๆทุกคน และโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี ที่ได้มอบความรู้และประสบการณ์ และที่ขาดไม่ได้เลย คือครอบครัวของหนู ที่คอยสนับสนุนกิจกรรมทุกอย่าง คุณพ่อและคุณแม่มักจะสอนให้หนูเป็นเด็กดี ปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง ถูกกาลเทศะ เป็นคนดีและแบบอย่างที่ดีในสังคม รู้จักประหยัดอดออม ทั้งยังคอยอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจที่ดีเสมอมา นอกจากคำสอนของคุณพ่อ คุณแม่แล้ว หนูยังน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ว่าการทำความดีนั้นสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเอง ผู้อื่นไม่สำคัญ และไม่มีความจำเป็นอันใด ที่จะต้องเป็นห่วงหรือรอคอยเขาด้วย เมื่อใดลงมือลงแรงกระทำแล้ว ถึงแม้จะไม่มีใครร่วมมือด้วยหรือไม่ก็ตาม ผลดีจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน หนูขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการในการประเมินเพื่อขอรับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 ในครั้งนี้ค่ะ